สวัสดีตอนเช้าๆ จ้าพี่น้องจ๋า ฝนตกเบิดคืนเลยจ้า ฝนตกแต่เบิดมื้อเบิดคืน ตั้งแต่มื้อวานเนี่ยค่ะ ตั้งแต่มื้อวานตอนไปส่งเนเน่ไปโรงเรียนเนาะ แล้วก็นี่ มื้อคืนตกเบิดคืนเลยค่ะ จนน้ำท่วม จนน้ำหลาย สงสัยน้ำสิมาอีกแล้วล่ะพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนเลยค่ะ เห็นบ่ น้ำหลากน้ำหลาย เนเน่ไข้พี่น้องคะ โอ้ย ต้นบักหุ่งเนเน่จมอยู่ในน้ำ ฟ้าเป็นน้ำจั่งซี้ตกอีกอยู่ดอก หนาว อากาศก็เย็นๆ เพก็ทรงสิเป็นไข้ละ ทรงสิไข้ๆ ทรงสิ บ่แม่นทรงสิไข้ดอก มันหนาว มันเป็นเย็นๆ เนาะพี่น้อง มันบ่เห็นแสงแดด ได้รับอากาศ ได้รู้สึกว่าเจ้าของเย็นแหม รู้สึกว่าเจ้าของสิหนาวๆ แหน่ ตกตั้งแต่มื้อวานเนี่ยค่ะ มื้อวานนี่ไปฮับเนเน่กลับมา เพิ่นคือสิถืกอายฝนที่ใดบุพี่น้อง เพเอารถมอเตอร์ไซค์ไปรับเพิ่น เพิ่นเป็นไข้ มื้อคืนนี้ได้ลุกขึ้นมาเอายาให้กินตอนตี 2 ค่ะ เพว่าถ้ามื้อนี้ถ้าเพิ่นยังบ่นี่ เพสิพาเพิ่นไปหาหมอ ถ้าเพิ่นยังบ่ดีขึ้นน่ะ เพสิพาเพิ่นไปหาหมอ ไปโรงพยาบาล เพว่า โอ้ย เนเน่เอ้ย ยามแม่บ่มีเงินอิหยังก็มีตั้งแต่เป็นเนาะลูกเอ้ย ซั้นดอก ยุงก็ได้ ยุงลาย ยุงลายเด้นี่พี่น้อง เนี่ย เบิ่งลูกเบิ่งหลานดีๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เนเน่ เพว่าเพสิฟ้าวพาไปหาหมอ คันมันบ่นี่ คันมันบ่ดีขึ้นมื้อนี้หวา แต่ว่าเพคลำเบิ่งคิงเบิ่งหนึ่งนี่ก็หุ่มๆ อยู่ บ่ถึงกับว่าไข้แฮง บ่ถึงกับว่าบ่ไข้เลยแหมพี่น้อง คิงมันเป็นหุ่มๆ เป็นไข้อยู่ แต่ว่าบ่ไข้แฮง ฝนตก มื้อนี้ก็สิตกเบิดมื้อ เบิ่งทรง ลุงใดลาวดังไฟให้ควาย ยุงมันหลาย ยุงมันหลายก็ต้องดัง เบิ่ง บ่เห็น บ่มีแสงแดดแสงตะเว็นเลย มีตั้งแต่อิหยังนะ มีตั้งแต่ฝน ตาหน่อยได้ย่างเข้าไปในบ้านเด้นี่ อากาศแบบนี้จ้ะพี่น้อง ลาวบ่ขี่รถ ลาวอันนั่น เบิ่ง บรรยากาศก็ได้ ฝนก็ตก อิหยัง เออ ไปเบิ่งอีกแม่ ลุงไดว่าปลา เบิ่งปลาบืนซั่น ปลาบืนอิหยังเนาะพี่น้อง หนาวปานนี้ มันไปตั้งแต่มื้อคืนนี้ โอ้ ฟ้าฝน เว้าเรื่องเนเน่ เนเน่เพิ่นไข้ เบิ่งสภาพเด้อ ห่มผ้าขนหนูได้เลย เนเน่เพิ่นไข้นี่ เพิ่นนอนอยู่ในห้องพี่น้อง นอนอยู่ในห้องกับตาหน่อย ลูกเพคือสิถืกฝนที่ใด หรือว่าเพื่อนในห้องแหม มีแต่คนไข้ มีแต่คนเป็นไข้แหมพี่น้องจ๋า เพก็เลยว่า โอ้ย เนเน่เอ้ย แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นไอน่ะ เพิ่นไอมีเสลด มื้อวานนี้พ่อเพิ่นว่า เอ้า เนเน่ ทำไมไอมีเสลดล่ะลูก ซั่น เพิ่นแฮ่งอยากไปโรงเรียน แม่ว่าสิบ่ให้ไป บัดนี้ไป บัดพอมามื้อวานนี้ไข้ซ้ำ บรรยากาศก็ดีอยู่ดอกจ้าพี่น้องจ๋า แต่ว่ามันไปไสลำบากทางบ้านเพน่ะ นี่ละ เพถึงว่า ถ้าสิขายของต้องขายเบิดหน้าฝนแล้วจั่งขายได้ ถ้าหน้าฝนจั่งซี้ เอ้า เฮาเฮ็ดของไปขาย มันก็สิขายได้อยู่ แต่ว่า ยามมันออกไปนี่ติ ถ้าทางมันดีๆ คือหม่องอื่นก็ไคเนาะพี่น้อง ถ้าทางมันดีๆ ทางมันบ่มีขี้เลนขี้นี่ก็ยังว่าไค ย้านมื่น ย้านพารถลงไฮ่นา ตั้งแต่รถธรรมดาก็พาลงไฮ่นาอยู่ ส่วนรถซาเล้งสิบ่ไถปืดลงไปพู้นบ่ เดี๋ยวเพสิตัดต้นบักตะขบออก ตัดสินมันออกไหมคะพี่น้อง สินมันออกให้มัน โอ้ย ยุงก็ได้กัดตะข่อย ยุงหลายพี่น้องจ๋า ยุงหลาย สินต้นบักตะขบออกมันเป็นอื้อคือ สินมันออกให้มันเหลือแต่นั้น พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆ ฝนตก ตกเบิดมื้อเบิดคืนเลยพี่น้อง ตกตั้งแต่มื้อวานนี่นะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆ ดอกค่ะ เบิ่งบรรยากาศบ้านทุ่งก็บรรยากาศดี บรรยากาศดีอยู่ แต่ว่ามันแฮ่งไปมาลำบากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพถึงบอกว่าถ้าผู้ใดสิมาเยี่ยมเพน่ะ อย่ามาหน้าฝนเด้อ บอกพี่บอกน้อง บอกพี่น้อง ว่าถ้าสิมาเล่นนำน่ะ อย่ามาหน้าฝน หน้าฝนน่ะมันมายาก ทางมันมายาก แต่ว่าถ้าตกแฮงๆ ก็บ่ยากเดะล่ะพี่น้อง ถ้าตกแฮงๆ ก็มาง่ายอยู่ แต่ว่าถ้าตกค่อยๆ พอดินเละดินหยังนี่มันก็มายากจ้ะ เดี๋ยวถ้าตกจั่งซี้อีกจักมื้อสองมื้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำท่วมเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้เพไปน้ำกำลังขึ้น ไปกับตาหน่อยน้ำกำลังขึ้น ก็สิได้เห็นน้ำท่วมอีกแล้ว ปีนี้คือสิท่วม แต่ว่าทางสารคามเพิ่นว่าท่วมแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาทางสารคามเนาะ สู้ๆ เด้อ ทางสารคามท่วมแล้ว จักหน่อยก็มาร้อยเอ็ด สารคาม หมู่เพก็มีอยู่ อยู่สารคามนะ แต่ว่าน้ำบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นท่วมซุปีเด้ บ้านเพิ่นก็ใกล้ฝั่งซีคือกัน บ้านเพิ่น เพิ่นก็ท่วมซุปี เพิ่นก็ได้ขนของขนหยังขึ้นคือกัน ก็เป็นกำลังใจให้ทางพี่น้องเฮาทางสารคามเนาะ ทุกคนละจ้ะ ที่อยู่ใกล้แม่น้ำ ที่น้ำกำลังสิท่วม ที่น้ำกำลังท่วมอยู่ตอนนี้ สู้ๆ เด้อ ทางร้อยเอ็ด คันมันมาก็ได้ขนได้ย้ายคือกันนั่นล่ะค่ะ ได้ขนได้ย้ายคือกัน นี่ยุงมันหลาย ยุงลายน่ะพี่น้อง บ่ย้านหยังดอก ย้านแต่ไข้เลือดออกเนาะพี่น้องเนาะ คันไข้เลือดออกน่ะ โอ้ย มันรักษายาก มันได้นอนโรงบาลพู้นล่ะ คันไข้ธรรมดามันก็พอนี่อยู่ เบิ่งแต่ตาหน่อยลาวเพียร ลาวนี่ ลาวย้านลูกลาวเป็น ลาวย้านลูกลาวถูกยุงกัด เพก็เอาบรรยากาศฝนตก ฟ้าครึ้มฝนตกมาฝากพี่ฝากน้องเฮาซื่อๆ ดอกจ้ะ ก็บ่มีหยังดอกพู้นน่ะ เบิ่งแนมไปก็เป็นขาวๆ เห็นบ่ ฝนเด้น่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มันตก ตกจั่งซี้แหละ ตกแซงแซะแซงแซะเบิดมื้อเบิดคืน เป็นอัน บ่หยุดแหม พายุ พายุก็บ่อยากเว้าชื่อพายุดอก มันชื่อพายุอิหยัง อิหยังนี่ล่ะ มันเกี่ยวกับอวัยวะเพศนี่ล่ะ เมื่อคืนเห็นเพิ่นเอาลงอยู่ เพก็เลยบ่ขอเว้าดอกเนาะค่ะ พายุก็พายุนั่นล่ะ มันเข้ามาแล้วก็ตั้งมือรับ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮงๆ รวยๆ เด้อ ถูกหวยกันทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า